เอาเลย ถูไถ ไบเกอร์สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้ออกทริปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วเป็นอย่างนี้ 1 2 3โอเค ทุกคนอาจจะยังจำผู้หญิงคนนี้ได้นะครับ ก็วันนี้เราได้มีโอกาสพานางออกทริปอีกรอบหนึ่งนะครับ ความสนุกแล้วก็ความเพี้ยนจะเป็นยังไงรอดูกันนะครับ ไม่ไปด้วยกันจริงเหรอ เอาอี20เต็มครับ นี่ไง
อ๋อ
อ่ะ
20เท่าไหร่นะคะ
เต็มถังครับ
เต็มค่ะ
อ่าฮะ ลูกสีแดง ไม่ต้องลงก็ได้มีแต่ลง ทำไมรถมันไหลอ่ะ มึงมันหนักอ่ะหนักมึงอ่ะ ทำนึงนะ คงไม่ตกหนักหรอก <laughs> ระวังหัวด้วย หลบด้วย โอเคถึงแล้ว ถึงแล้วครับแกรนด์แคนยอนชลบุรี อ่ะยืนก่อน เสียงอะไรวะ รถไฟปะ โอ้ จริงๆรอรถไฟมาแล้วถ่ายก็ได้นะเว้ย ก็เนี่ยเรารถไฟมาแล้วก็ไปยืนข้างรางแล้วก็ถ่ายรูป เดี๋ยวพาไป นี่
มาแล้ว
มันตกป่ะครับแม่
มันมางี้มันก็ไปมา
อ๋อมันไม่ได้ตกหนักใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้อ๋อโอเคโอเค
ค่าจอดก็77 บาทลูก
ครับ
ไปแล้วเหรอ
วันนี้นะครับเรามาถึงแกรนด์แคนยอนกันแล้วนะครับ ซึ่งพอเรามาถึงฝนก็ตกต้อนรับเลยนะครับ <laughs> โอ้ยสวยมากน้ำเขียวเลย จังหวะรถไฟมาพอดี เอาเลย หลับตาหลับตาหลับตาเออนั่นแหละ เอ้ยจังหวะดีมากโอเค
เก็บกันไหมอ่ะเอาเดี๋ยวเอานี่ห่อ
เอ้ยยังไงดี
ใส่เป๋าไหม
ใส่กระเป๋าก็ได้
มันต้องประกอบใหม่ป่ะ
คือตอนนี้ฝนตกไม่เป็นไร MV Single 2คือตอนนี้เราอยู่ข้างบนหินนะครับ ลมแรงมาก ตอนนี้เป็นโจทย์ยากเลยที่จะถ่ายให้ ผู้หญิงของเราสวย ลมมันแรง ไหนลองบอกหน่อยสิว่ามาครั้งแรกรู้สึกยังไงกับที่นี่
ว่า ครั้งแรกหมายถึงว่ามาที่นี่เหรอ
เป็นไงสวยไหมอะไรเงี้ย
สวยแล้วโชคดีมาแล้วฝนตกก็เลยไม่ค่อยมีแดดเราก็เลยได้รูปสวยๆเย็นแสงกำลังดีหรือเปล่า
แต่ได้ข่าวว่าสะดุดบ่อยมากเลยนะวันนี้
หินมันเยอะหินมันเยอะต้องเดินระวัง เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะถ่ายปะ
ถ่ายดิ ตอนนี้เราก็เสร็จจากแกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้วนะครับเราจะเดินทางกันต่อไปไร่องุ่นเฮ้ยลิง เฮ้ยดูลิงน้อยลิง ติ๊ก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  <laughs> มันไปแล้วเอ๊ะมันจะหลุดอะเกือบแล้ว ขวาร้ายซ้ายดี งั้นไปขวาแล้วกัน เรามาถึงที่สุดท้ายกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ตื่นไหม <laughs> ลมแรงมากรอบนี้ นี่
เขาเรียกว่าอะไรดอกหญ้าเหรอ
ใช่ อันนี้ดอกหญ้ากำลังจะเดินเข้าไปนะครับ ทัวร์มาลง
ตอนนี้เราก็มาถึง Silver Lake แล้วนะคะ มีทัวร์จีนมาลงด้วยคนเยอะมาก นี่ขึ้นรถชมได้แต่ไม่ทัน
ไม่เป็นไร อยู่แถวนี้แหละ มันคืออะไรบ้าง
อะไรบ้างเหรอ
ใช่
อันนี้ องุ่นสด แล้วก็เป็นเยลลี่องุ่น
ไร่เรา200 ไร่นะคะลูกค้ากว้างมากเลยค่ะ
วุ้น
มีตลอดปีค่ะ
มีตลอดปี จ้า เข้าไปถ่าย
กี้องุ่น มาเที่ยวได้ ใช่ครับ ของฝากที่นี่เยอะมาก ใครผ่านมาแถวนี้ก็ซื้อได้เลย
อ้าวน้ำต้องไปซื้อฝั่งนู้น
มาฝั่งนู้น นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ทำมาจากองุ่น อันนี้คืออะไร
ไม้แช่แข็ง
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำองุ่นใส่น้ำแข็งค่ะ เป็นแบบปั่นค่ะ ชนชนชน
จะหันมาหันไป อร่อยปะ อันนี้คือเวลา5 โมงนะครับ แดดแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยครับ แต่ว่าที่นี่สวยมากครับ แนะนำมาเที่ยวกันได้
มาช่วงเย็นๆเนาะ
มาช่วงเย็นๆถึงแบบมืดๆเลยก็ได้ มืดๆก็จะไม่เห็นวิว มาถ่ายรูปตรงที่สุดท้ายนะครับ ตรงที่จอดรถพอดีมีทุ่งหญ้านะครับ ทัวร์ก็มาเรื่อยๆเลย บอกลาท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย ไว้ติดตามคลิปหน้านะคะ
จะมาอีกใช่ไหม
มา
จะไม่รู้ตอนไหนนะครับ ต้องติดตามนะครับ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บาย
ใส่หมวกกันดิ
อย่างนี้ เอาเบื่อ ได้ไหมผมปิดหน้า ทิชชู่บังตา จัดเอาเองไหม อันนี้